ตึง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 ไอ้พวกเต้นตามงานวัดอ่ะมันโยกก่อนทีนึงนะ แล้วก็กระตุกแล้วก็กระตุกซ้ายกระตุกขวา ตึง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 ปึ๊บและไอ้หลักเนี่ยต้องยืดดีๆนะเพราะส่วนใหญ่จะมาข้างหลัง แม่งใส่ข้างหลังเลยสัตว์ มันถีบล่อแบบชนกับรถบัมเลย มาอีกแล้วครับท่าน มาให้ทุกคนถมถุยเปิดคลิปมาครับอยู่ตรงที่เดิมครับที่ทุกคนอยากให้เรามาทำกันอีกรอบนะครับมันเริ่มจากด้วยการที่เรานั้นซนแหละครับนั่งบางแสนอยู่ดีนะถ้าเอาไก่ไปแช่น้ำทะเลนะครับมันจะเป็นแบบไหนนะครับและทีนี้ครับมันมีผู้ชมเขียนมาว่าพี่ลองเอาเนื้อวากิวแล้วก็ไอ้เหี้ยเนื้อวากิวมันของดีนะเฮ้ยกิโลละอย่างต่ำๆนี่ถ้าไม่ใช่ของญี่ปุ่นแท้ก็ 3,000 นะคือของญี่ปุ่นแท้มันหายากมากเราไปหามาแล้วก็ไม่มีแต่ว่าพยายามหาให้แพงที่สุดแล้วเป็นวากิวด้วยวากิวแท้ๆเลยวันนี้ครับผมเราก็เลยได้ครับเนื้อวากิวขอบคุณผู้ชมที่หลุดเข้ามาดูด้วยครับเราทำอะไรไร้สาระไปเรื่อยเลยครับผมเราเป็นแบบกระโถนสังคมอะเราทำอะไรขัดใจพวกคุณพวกคุณไม่ชอบพวกคุณก็ถมถุยใส่ผมก็เหมือนทะเลาะกับเมียกับเพื่อนมาหรือวันนี้รถติดงานไม่เป็นใจอย่างเงี้ยก็มาด่าพวกผมดีกว่าอย่าไปทะเลาะกันเลยนะพวกเราก็พร้อมให้พวกคุณได้ถมถุยแล้วแลกกันด้วยการกด subscribe ครับแล้วพอกระดิ่งมาปุ๊บคุณก็ burn มือรอเลย คำอะไรดีวะ คุณผู้ชมนั้นมีบุญคุณต่อผมมากนะครับ YouTube มันควรเป็นที่สาธารณะสำหรับคนธรรมดานะครับที่อยากทำที่อะไรก็ได้นะครับไม่ใช่พอเรามี subscribe เราก็จะไปทำตัวเหมือนรายการทีวีเหมือนดาราอะไรก็แล้วแต่นะครับที่แบบว่าเห็นเราเป็นที่กระจายข่าวสินค้าหรืออะไรอย่างนี้นะครับโดยการให้เราพูดแบบสุดยอด เนื้อวากิวสุดยอด <laughs> ถ้าใครบ้าพอที่จะเข้าโฆษณาผมบอกเลยว่าคนเชื่อแน่นอนนะครับเพราะเราขี้เกียจพูดเรื่องโกหกผมแค่อยากตื่นมาแล้วก็เป็นไอ้อ้วน2คนนะครับกดอัดวิดีโอนะครับแล้วก็อัพลง YouTube ผมต้องการแค่นั้นนะครับส่วนใครอยากสนับสนุนเราก็ง่ายๆครับเดี๋ยวเราทำเสื้อก็ซื้อเสื้อกันไปแล้วกันคนมีค่าเนี่ยคือคนจริงๆที่ subscribe ไม่ใช่โล่อันนั้นจะมีค่าต่อผมที่สุดแล้วมาเข้าเรื่องเลยครับวันนี้ครับเนื้อวากิวครับเกรด A4 นะออสเตรเลียใช่ไหมประมาณ1,000 กว่าบาทแต่ตอนนี้ไม่เหลือแล้วครับมีคนบอกว่าให้เราไปแช่น้ำทะเลนะครับเสือกบ้าจี้ตามเฉยเลยครับผม <laughs> เพราะฉะนั้นครับสิ่งที่ผมอยากจะพูดเล็กๆน้อยๆครับแต่ยังไม่หมดหรอกครับเฮฮากันไปนะครับทำอะไรแล้วสาระแต่ว่าถ้าคนอยากจะแบบว่าคลายเครียดนานๆหรือตลอดกาลก็กด subscribe ไว้นะครับนี่ครับผมลายเด็ดๆนี่ตรงนี้ครับ เป็นเนื้อวากิวครับกิโลละ 3,000 บาทนะครับผมโอ้ยทำไมไม่เอาไปเข้าอาบนวดวะ <laughs> เอาละคุณผู้ชมเอางี้วันนี้ครับมาที่เดิมครับไอ้เหี้ยคุณผู้ชมบอกว่าไอ้สัตว์เนื้อแพงทำไมไม่แดกดีๆวะ <laughs> เราอะจะเอาเนื้อวากิวนะครับกิโลละ 3,000 ไปแช่น้ำทะเลให้เกลือของน้ำทะเลมันเข้าไปในเนื้อนะเดี๋ยวเรามาดูว่าแช่ไว้3 ชั่วโมงนะครับผมแล้วเอามาย่างนะครับจะเป็นยังไงนะครับผมนี่ฮะ ใส่ไปแล้วนะครับมีหลายคนบอกว่าพี่มึงเอาไปแช่น้ำทะเลแล้วมาล้างน้ำเปล่าทำไมเอาล้างเลยดิให้มันตายช้าๆผมตายเร็วแล้วคุณผู้ชมจะด่าใครอะ <laughs> เดี๋ยวก็เหงาเดี๋ยวไปด่าช่องอื่นไม่ได้นะมีใครใจดีเหมือนเราหรอกนี่ครับคุณผู้ชมที่เดิมครับ วันนี้สังเกตอย่างน้ำลงเยอะมากเลยนะถ้าเดินไปเพลินๆเนี่ยอาจจะแบบมีถึงหัวเข่าถ้าเพลินไปกว่านั้นอาจจะไปโผล่ภูเก็ตแล้วไปเจอยังโอมที่นู่น <laughs> เนี่ยคุณผู้ชมดูดิแก้วเก้าเต็มไปหมดเลยอ่ะมันมาจากไหนอ่ะเนี่ยไอ้พวกเนี้ยครับ ไอ้พวกเนี้ยส่วนใหญ่อ่ะจะไปติดพวกแบบปลาหมึกพวกในท้องอะไรพวกเนี้ยเหมือนเราไปละลานสิ่งมีชีวิตอื่นเกินไปนะอุตส่าห์จับเขามาแดกแล้วยังให้เขาแดกเชือกอีก <laughs> ไอ้เหี้ยกูตายห่าเลยเดี๋ยวตอนเนี้ยผมโทรหาหมอปลามาแล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าน้ำจะขึ้นแล้วที่นี่เพี้ยนใหญ่จะโทรหาหมอปลาเลยของมันวะ <laughs> เอาแถวนี้ไหมล่ะเพราะมีน้ำด้วยนี่อันนี้เชือกที่เราผูกไก่แล้วไก่หายนะครับเราไม่ไว้ใจแล้วอันนี้เราใส่ดัมเบลไว้เลยครับหนักประมาณ3 กิโลใช่ไหมเอาเลยนะ เราวางไว้ตรงขอนไม้นะโดดเดียวเดียวได้ในท้องนี่ไง ในท้องเลแป๊บนึงนะกูจะโยนทำไมให้ดินมันกระจายไว้แล้วทรายมันก็ติดเดี๋ยวเอ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วคุณผู้ชมมาแล้ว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 
น้ำทะเล
ขี้คุณอย่ามาแล้วไอสัตว์ขนมจีบปั๊มไหนน่ะตรงนี้เลยแล้วกันคือที่ผมดมกลิ่นสักนิดนึงครับ น้ำใสนะฮะ อยากรู้มันเค็มขนาดไหนไงโหปึ๊ดเลยไอ้เหี้ยเอางี้ขึ้นฝั่งก่อนคุณผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานี่มานี่มานี่อันนี้มันเรือโนอาห์นี่คุณเคยไปขึ้นเรือโนอาห์ไหม
ไม่ผมไปเรือทารากอน
เอ้ยโหยเรือใหญ่มากเลยนะเราไปสำรวจไหมค่าเวลาหน่อย มองไกลๆนึกว่าไม่ใหญ่เนอะเรือขนสินค้าอย่างเงี้ยเหรอมันดูใกล้ๆไหมว่าข้างในมันเป็นยังไงนะครับแป๊บนึงฮะขอจับไม้นิดนึงฮะขอดมก่อน ไม้สักปี36ขนย้ายมาจากนครนายกเพราะว่าดูจากสนิมเนี่ยเพิ่งมาขึ้นเกลือตอนเมื่อปี49ไม่มีใครห้ามเลย <laughs> ดูข้างในเหรอดูข้างในหน่อย
ก็เรือเก่า
ข้างในก็เป็นแบบเหมือนแบบโหใหญ่มากเลยว่ะพี่เจ็ดแค่นี่แม่งใหญ่แบบใหญ่จะสัตว์เลยนะเนี่ยขึ้นบกดีกว่าเอาละคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราทิ้งเอาไว้ประมาณ3ชั่วโมงนะครับแล้วเดี๋ยวดูว่าความอร่อยของเนื้อวากิวบวกกับน้ำทะเลที่มันเค็มๆเล็กๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับอันนี้คนขอมาเยอะมากผมก็มาตามคำขอเลยนะฮะบ้าๆบออย่างนี้ ไปเจอกันครับ เอาละครับผมคุณผู้ชมครับณเวลาต่อจากนี้ไปครับเป็นเวลาทั้งหมด3ชั่วโมงตอนนี้แม่งแบบว่าจะพบค่ำแล้วแต่ว่าความซวยของเราครับน้ำแม่งขึ้นแบบเยอะมากๆเดี๋ยวเราลงไปดูกันครับคุณผู้ชมไปดูด่วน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  เอาพี่ไปเอาดีกว่าผมว่ายน้ำไม่เป็นพี่เป็นลูกชาวประมงอ่ะ
ไม่เดี๋ยวผมลองจำทางดูผมเคยเดินป่าพวกป่าเมซอนมาว่ะก็ผมไปซื้อเอสปั่นทุกวัน
เป็นโซ่ปั่นเหรอ
ครับผมมาหวังอะไรกับผม ผมคิดว่ามันจะอยู่แถวๆเนี้ยเนื้อวากิวออสเตรเลียครับผม แต่ผมคิดว่าร่องนี้ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ โอ้ยตอนนี้มันเปียกหมดแล้วเนี่ย ไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยนด้วยเฮีย โอ้ย มองไม่เห็นอะไรเลยว่ะเฮ้ย แค่เจอแล้วเหรอ โอ้ยไม่ เจอแล้วเนื้อวากิวเนี่ยคุณไม่รักพวกผมนี่ไม่ได้นะเพราะมันต้องเดินระวังมากอ่ะ เจ็ดแค่
นี่ครับ พี่อ้นนะครับยอมลงแรงลงชุดเลยนะฮะ
มันไม่ไปไหนอยู่แล้วเพราะดัมเบล3 กิโลอุ้ยเนื้อเปื่อยหมดเลยว่ะอุ้ยวากิว น้ำทะเล กัดลายออกหมดยุ่ยหมดเลยอ่ะเฮ้ยแต่ผมว่าแม่งต้องนิ่มแน่เลยเดี๋ยวไปเจอกันบนฝั่งครับผม
ตอนนี้ครับพี่อ้นได้ลงไปงมมาแล้วครับเดี๋ยวเราไปติดเตากันนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่าเนื้อวากิวที่แช่ไว้ในน้ำทะเล3 ชั่วโมงจะเป็นยังไงนะครับนิ่มไม่นิ่มเดี๋ยวดูกันตอนย่างครับไปเร็วๆก่อนที่จะมืดตอนนี้ขั้นตอนของเราเป็นไงครับคุณอ้น
เราก็เลยเอาเตาปิกนิกอะมาเผาถ่านแล้วไปย่าง
เพื่อให้มันแบบว่าได้กินถ่านใช่ไหม
ง่าย ใช่
เดี๋ยวตอนนี้คุณอ้นเร่งติดถ่านก่อนนะครับเราก็ซื้อเตามาจากอ่างศิลาเลยนะครับเป็นเตาสนามอย่างนี้ครับสำหรับใครที่ไปปิกนิกนะและอยากใช้เตาอยากจะทำอาหารกินเองก็พวกนี้ก็จะเฟี้ยวมากเลยนะครับผมสอบถามสักนิดนึงว่าเมื่อกี้คุณคิดยังไงทำไมมันถึงเดินเข้าไปตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันมองไม่เห็นจริงๆนะ
แต่คิดเทียบจากหัวเรือไงเพราะมองว่าเราอยู่แล้วหน้าหัวเรือตอนที่เราเดินเล่นกันอะ
คุยใหญ่เลย
ครับผม
<laughs> ติดเตาสักนิดนึงใช่ไหม
ครับผม
อันนี้คือเนื้อวากิวเกรดพรีเมียมเลยนะครับล่อเป็นของถูกเลยนะครับผมกิโลละ 3,000 นะครับเนี่ยแล้วดูสังเกตนะครับปฏิกิริยามันกัดจนแบบเห็นไหมครับดูดิเนื้อเหมือนเป็นเกล็ดเลยเห็นป่ะดูดิแต่สัมผัสตอนนี้คือมันนิ่มมากเว้ยมันนิ่มเหี้ยๆเลยตอนนี้ดมกลิ่นนะครับ ตอนนี้ไม่มีกลิ่นเหม็นหรืออะไรเลยเพราะฉะนั้นผมว่าตอนนี้เราล้างเอาโคลนออกดีกว่าล้างเอาเยี่ยวชาวประมงออกหน่อยเยี่ยวนักท่องเที่ยวดีกว่า หลายคนถามว่าเฮ้ยพี่ไปแช่น้ำทะเลแล้วมึงล้างน้ำเปล่าทำไมอย่างที่บอกครับตายแน่ครับแต่ว่าขอตายช้าๆดีกว่าขอบคุณคนที่หลงเข้ามาดูด้วยครับเหมือนเดิมครับคือตอนนี้โอเคได้แล้ว ไม่มีคำว่าเหม็นเลยเอางี้ดีกว่าเหมือนเนื้อมันดีอยู่แล้วว่ะคือเป็นวากิวแล้วก็เป็นเนื้อไดเอทอีกประมาณ21วันนะครับเกรดเทียบเท่ากับประมาณ A4 มั้งเดี๋ยวเราแบ่งเป็น2ชิ้นนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราตั้งเก้าอี้สนามก่อนนะ
ได้
โอเค คุณผู้ชมครับผมมันหลุดมาถึงเนื้อวากิวได้ไงพี่ไอ้ที่เราแค่อยากรู้ว่าเอาไก่ไปแช่น้ำทะเลมันจะอร่อยหรือเปล่ากิโลละ 3,000 นะครับเรากำลังจะย่างไปในนี้แล้วครับ ได้ยินเสียงบอโหชิ้นนี้มันบานเลยว่ะพี่
นั่นแหละตัวหอมเลยอ่ะตัวนั้นอ่ะ
โอ้โห ดูเดดูมันมันเด โอ้โหคุณผู้ชมดูอยากกินสดๆเหี้ยๆใครอยากให้เราลองเอาอะไรมาแช่ทะเลนะครับก็ลองดูครับที่มันแช่ได้ที่มันไม่ทำลายธรรมชาติอะไรก็กินได้อะโอ้โห
แล้วก็กินได้อะไรเงี้ย
โอ้โห เฮียตายห่าเลยว่ะ
น้ำทะเลอ่ะ
โอ้ยเฮียโอ้ยสัตว์โอ้ยโอ้โหไอ้ชิบหายพอแล้วมั้งกลับได้เลย
แล้วบอกความรู้สึกหน่อย
อันนี้แค่ดมกลิ่นนะหอมกว่าคอหมูย่างและเนื้อย่างประมาณ2 เท่าตอนนี้ เขาบอกว่าถ้าเนื้อวากิวเราทำให้สุกมากนะครับมันจะกลายเป็นเนื้อย่างราคาถูกทันทีนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราขึ้นเลยไหมนี่ครับประมาณนี้นะมันจะเป็นเหมือนแบบมีเดียมแรไหม อุ้ยพอแล้ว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 ตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับเราเสร็จแล้วนะครับแต่เราไม่มีจานนะครับเรามีสิ่งปลักหักพังอยู่อย่างหนึ่งนะครับมาเป็นจานใส่ดีกว่ามันไม่เคยมีประโยชน์ต่อเราเลยให้มาทำหาเลยไม่รู้เนี่ย ของมีค่านะครับต้องเก็บไว้ดีๆเก็บไว้ดีๆนะครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวเราเอาโล่ YouTube ลองเนื้อย่างนะครับผมเอาขึ้นเลยขึ้นเลยนี่นะฮะ นี่นะครับผม นี่ครับเดี๋ยวเราใช้ประโยชน์จากโล่ YouTube สักนิดนึงนะครับเพราะว่าได้มาไม่เคยได้ประโยชน์เลยนี่ยังไม่ต้องใช้มีดเลยนะ
อืม
หั่นนุ่มๆคุณดูดิมีเดียมแรป่ะดูดิ
เฉยเลยเหรอ
ก็ผมเป๊ะเลยอะมีเดียมแรครับ นี่ครับ หอมเฮี้ยๆตอนนี้หอมมากครับคุณผู้ชมไอ้โล่ YouTube เดี๋ยวเราพอกินเสร็จเดี๋ยวเราเช็ดนะฮะ <laughs> แช่ไป3 ชั่วโมงกิโลละ 3,000 ไอ้เหี้ยฟินมากเว้ยพี่
ผมต้องบอกก่อนนะผมไม่กินเนื้อแต่ว่าไดเอทเนี่ยผมพอได้
<laughs>
โอ้ย เฮ้ยมันนิ่มอ่ะแล้วมันมีความเค็มโดยไม่ต้องโรยเกลือ
ใช่ไอ้เหี้ยแม่งสุดผมขอชิ้นใหญ่ๆเลยชิ้นนี้กึ๊บ แล้วก็หั่นเบาๆอันนี้ไม่ออกแรงเลยนะ อย่างนี้ครับคือธรรมชาติสร้างสรรค์เลยนะถ้ามึงแช่นานไปแม่งไม่อร่อยแล้วนะเละไปเค็มมาก3 ชั่วโมงเนี่ยถ้าใครไม่ชอบเค็ม2 ชั่วโมงอันนี้ไม่ใช้อะไรเลยนะครับไม่ใช้พริกไทยหรือเกลือใดๆทั้งสิ้นนะครับชิ้นเบลเลอร์ติดมันนิดเล็กข้างในแดงๆชมพู
อืม
เฮียพี่ฟินมากเลยว่ะ นี่แม่งเฮียอะไรวะเนี่ยพี่ไก่เราว่าฟินแล้วนะไอ้เฮียเจอเนื้อวากิวแช่น้ำทะเลอันนี้คือไม่ได้เวอร์นะไม่รู้จะพูดยังไงว่าอยากจะให้ลองอ่ะไอ้เหี้ยแม่งฟินมากเว้ยเอาพี่อ้นลองกินทั้งชิ้น
ผมขอชิ้นนี้ทั้งชิ้นกดอยู่แล้วผมชาวสวน
โอ้ยเหี้ยแบกิว แบกิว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  โอ้โหพี่กินทั้งชิ้นเลยเหรอ
นิ่มมากอ่ะ
มันนิ่มมากใช่
นิ่มแล้วหอมไม่มีกลิ่นสาบ
ใช่
โอ้โหอร่อยน้ำตาไหลอ่ะผมบอกแค่นี้
มา คุณเคยดูการ์ตูนญี่ปุ่นอะที่เขาแบบกินแล้วฟินแบบเหมือนบินขึ้นไปบนฟ้าไม่อย่างนั้นเลยเว้ยเดี๋ยวผมตามรอยคุณอ้นหน่อยอันนี้ก็ใหญ่แล้วนะเนี่ย
ผม
โอ้ยถ้าเนื้อไม่นุ่มจริงทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
อืมต่อเนื่องเลยเหรอครับ
ลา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 ออยออยออยแปลว่าอะไร
เพราะเราก็เพิ่งได้กินเนื้อแพงๆอะนะ
ผมบอกเลยว่าขอบคุณคนดูทุกคนนะครับที่กดเข้ามาดูแล้วก็เราทำอะไรพลาดไปนะครับหรือว่าไม่พอใจขัดใจนะครับต้องขอประทานอภัยจริงครับพอดีพวกผมเป็นคนกลัวส้นตีนด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่แนะนำนะครับผมทำ research นะครับผมว่าเนื้อวากิวนั้นแนะนำมาเยอะที่สุดนะครับที่ต่อไปอาจจะเป็นโทมาฮอคพี่โตซิลิฟูนะครับผมสำหรับวันนี้ก่อนที่จะมืดไปนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับและเดี๋ยวโลก
อ้าวสมฮอ
YouTube ก็ผมเพิ่งรู้ว่ามันมีประโยชน์วันนี้นะครับจนกว่าจะเจอกันใหม่จนกว่าตำรวจจะจับครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
โอ้ย ฟินเว้ย